สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีสิงห์ในช่วงครึ่งแรกมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งโดยทั่วไปแล้วชาวสิงห์ก็จะเป็นคนที่มีอุปนิสัยใจคอที่มีความมุ่งมั่น กล้าหาญกล้าคิดกล้าทำมีการตัดสินใจที่รวดเร็ว ไพ่ชุดแรก Ace of Wands The Empress และสองถ้วย ในช่วงครึ่งแรกมิถุนายนปี หกแปด นี้ คนราศีสิงห์เนี่ยก็จะมีการได้เจอเจอกับหน้าที่การงานในรูปแบบใหม่ๆ หรือว่าตัวคุณเองก็อยากจะไปเปิดธุรกิจใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น คนที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนก็อยากจะเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางขยับขยายในเรื่องของการเรียน ซึ่งก็นับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความสำเร็จ เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Empress มาในตำแหน่งที่สองเนี่ยมันก็เหมือนกับ บ่งชี้ว่าตัวคุณเองเนี่ยทำอะไรก็มีความสำเร็จมีความเจริญชีวิตของคุณในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่อุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ แล้วก็ช่วงนี้ คุณก็อาจจะได้พบเจอกับคนอุปถัมภ์ที่ดี เพราะว่าคุณได้ไพ่สองถ้วยมาในตำแหน่งที่สามมันเหมือนกับบ่งบอกว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยผลักดันสนับสนุนคุณอยู่เป็นอย่างดีชุดที่สอง เก้าเหรียญ Death Page of Swords ไพ่ชุดนี้ก็ ยังยืนยันว่าชีวิตโดยรวมของตัวคุณเองและครอบครัวนับว่าอยู่ในเกณฑ์ตำแหน่งที่ดี เพราะว่าไพ่เก้าเหรียญมันบ่งชี้ขุนความอุดมสมบูรณ์ การมีกินมีใช้ การมีความสุขอยู่กับครอบครัว แต่สิ่งที่คุณจะต้องตั้งสติและตั้งรับให้ดี ก็คงจะเป็นปัญหาอุปสรรคขนาดใหญ่ที่กำลังจะถาโถมเข้ามาสู่ตัวคุณเอง มันจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางเรื่องที่อาจจะไม่ค่อยเป็นสิ่งที่ดีนัก เพราะว่าการได้ไพ่เดทมาในตำแหน่งที่ห้า มันบ่งบอกถึงการจบลงของเรื่องบางบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็มันก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามทุกอย่างมันก็จะผูกพันกับ ความรู้ความสามารถและก็การตัดสินใจของตัวคุณเองด้วย คุณได้ไพ่ Page of Swords มาในตำแหน่งที่หก มันก็เหมือนกับบอกว่าคุณจะต้องตึกตองในเรื่องของการตัดสินใจของคุณเนี่ยให้ดี เพราะไม่เช่นนั้นมันอาจจะเกิดความผิดพลาด หรือว่าเกิด สิ่งที่ผลกระทบในด้านลบกับตัวคุณเองที่สาม สี่ดาบ ห้าถ้วย และ The Hierophant สี่ดาบบ่งบอกถึงความเจ็บป่วยที่คุณอาจจะต้องเจอเจอในช่วงระยะเวลานี้ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่คุณหักโหมงานหนักมากเกินไปหรือมีความเครียดในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเองดังนั้นคุณก็ควรจะหาเวลาที่จะพักผ่อนหรือว่าสงบจิตสงบใจให้มากเพื่อที่จะผ่านพ้นปัญหาเหล่านี้ไปได้ด้วยดี คุณมีเกณฑ์ที่ดีที่จะได้รับการคุ้มครองดวงชะตาจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งการได้ไพ่ The Hierophant มาในตำแหน่งที่เก้ามันก็บ่งบอกว่า คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวคุณเองอยู่ดังนั้นช่วงเวลานี้ถ้าคุณมีเวลาหรือว่าผ่านไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือก็เข้าไปสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้บ้างตำแหน่งที่สิบ Queen of Pentacle ก็เหมือนกับไพ่ใบใหญ่ที่ผ่านมาในชุดนี้ก็คือเรื่องการเงินการทองของคุณเนี่ยนับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีกินมีใช้แล้วก็ใครที่อาจจะติดติดขัดขัดอยู่มันก็จะมีเงินเติมเข้ามาให้คุณได้ผ่านปัญหาต่างๆไปได้ สรุปภาพรวมของคนราศีสิงห์ในช่วงต้นมิถุนายนปี หกแปด คุณจะเผชิญกับปัญหาการงานใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นซึ่งมันก็นับว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายแต่ว่าคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเอาชนะปัญหาต่างๆได้การเงินการทองก็ยังมีหมุนเวียนให้ได้จับจ่ายใช้สอยอย่างค่อนข้างจะคล่องตัวอยู่แต่สิ่งที่คุณควรจะต้องระมัดระวังให้มากก็คงจะเป็นปัญหาใหญ่ๆที่อาจจะเข้ามากระทบกับตัวคุณซึ่งมันก็อาจจะก่อให้เกิดความเครียดสูงและก็มีผลต่อสุขภาพของคุณด้วย นอกจากนี้คุณยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับการคุ้มครองดวงชะตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่โดยเฉพาะการได้ไพ่ The Hierophant มาในตำแหน่งที่เก้ามันก็เหมือนกับคุณมี พระเกศคอยคุ้มครองดวงชะตาของคุณซึ่งถ้าจะให้ดียิ่งยิ่งขึ้นคุณก็อาจจะต้องหาเวลาไปสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มมากขึ้นในระยะนี้ด้วย การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ ก็เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปี แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่เราได้เห็นจากไพ่ได้แสดงออกมา ก็ลองนำไปประยุกต์ปรับใช้กับการดำเนินชีวิต ให้เกิดความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรือง สิ่งใดที่ไพ่ได้แสดงผลออกมาในเชิงลบ แล้วก็เหมือนกับเป็นการเตือนให้เราลองคิดตึกตองดูว่าสิ่งที่เราจะทำหรือเกี่ยวข้องมันจะนำพาผลร้ายผลลบมาสู่ตัวเราได้อย่างไรเพื่อจะได้วางแผนป้องกันหรือแก้ไขเสีย ชีวิตของคนเราก็ไม่แน่ไม่นอนหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามแต่ละช่วงแห่งกาลเวลายามใดที่บุญกุศลที่ติดตัวเรามาได้แสดงผลก็จะทำให้เรามีความสุขความเจริญเบิกบานใจ แต่ยามใดที่เวรกรรมที่ตามมาสู่ตัวเราได้แสดงผลออกมามันก็จะนำพาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจเหตุเพศภัยซึ่งบางอย่างก็ปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัว ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ เอฟ ซี หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณเพื่อเป็นการเพิ่มพูนบุญกุศลและทานบารมีที่จะมาคอยหนุนนำหรือทุเลาเบาบางปัญหาอันเกิดจากเคราะห์กรรมที่ตามมาสู่ตัวเรา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆกดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ
แล้วก็ บุญ
การแนะนำพระคาถา
ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้าง
จากพระเกจิอาจารย์ต่างๆเป็นทางเลือกในการที่จะสวดท่องเสริมสติเสริมมงคลและเสริมกำลังใจแก่ตัวท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงามอาหารอร่อยตลอดจนถึงการทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าจะเกิดลางดีหรือลางร้ายจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ และสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามทางช่องท่านก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเดิมๆเกี่ยวกับเรื่องพระคาถาเรื่องของการทำนายฝันหรือลางบอกเหตุแห่งโชคลาภต่างๆที่ทางช่องได้เคยลงไว้กันได้เลย และถ้าท่านพอจะมีเวลาก็ฝากติดตามชมโฆษณาจากผู้มีอุปการะคุณเพื่อเป็นการสนับสนุนทางช่องกันด้วยนะครับ และสำหรับปีมะเส็ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านประสบแต่โชคดีมีโชคลาภกันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ